อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Nakroth ในฉบับที่เพื่อนเราโดนโถมเลนบนนะครับ ก็คือเลน carry นะในตานี้นะครับ ว่าเราจะแก้เกมยังไง แล้วก็มีวิธีการเดินเกมยังไงได้บ้างนะครับ เพื่อให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็คงฟาร์มฟ้าไปก่อนนะครับ ตามสไตล์ของ Nakroth นะ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า Nakroth เนี่ยกับ buff ฟ้าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ อยากให้เพื่อนเนี่ยพยายามอย่าเสียฟ้านะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนในทีมเนี่ยช่วยกันฟ้ากันสักนิดนึง เพราะว่าฟ้าเนี่ยสำคัญมากจริงๆครับ ตอนนี้ก็มาแท็กกลางกับ mage เนาะโหแล้วโดนคีร่าครับเหยียบมานิดหน่อย แต่ว่าเอาตัวรอดออกมาได้ครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังเฉยๆอยู่นะ ผมก็พยายามฟาร์มไปตาม timing นะครับ แต่เพื่อนสังเกตไปที่เลนด้านล่างเนี่ย จะเห็นเป็นเอ่อตัวอะไร offlane มานะ <laughs> เอามา off เฉยเลยพี่ ก็เป็นอ่าเขาชื่อตัวอะไรนะ ผมลืมชื่อละนะครับ เป็นเม็ดส้มเลยนะ เป็นเม็ดส้มเลยบอกไว้ก่อนนะ เห็นแบบนี้นะครับ เป็นเม็ดส้มน่าจะแบบกดตัวเดียวอะ feel แบบกดตัวเดียวไม่ว่าจะได้เล่นอะไรก็ตามนะครับ จะเล่น mage เล่น roam เล่น offlane ก็ขอเป็นตัวนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆเล่นไปนะ ตอนนี้เล่นบอลเราเสียไปสองนะครับ ปัญหาแล้วนะ คือพอเสียแบบนี้นะครับ ผมตัดสินใจเดินเกมเร็วเลย ด้วยการเอาทางด้านของ Dark Slayer นะครับ จริงๆ ถ้าต้นเกมเนี่ยเราได้มังกรเนี่ยมันจะคุ้มกว่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเราตักตวงไม่ได้นะครับเราเราจะต้องเสียไปแบบเสียโอกาสเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เสียเวลาเนาะ แล้วก็มีความเสี่ยงด้วยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจไม่เล่นแบบนั้นนะครับ พอเพื่อนโดนโถมเลนบนเนี่ย การที่เราไม่ไปเติมแล้วเรามาตัด blue เนี่ย ก็เป็นการเดินเกมเหมือนกันนะครับทำให้คีร่าเนี่ยอาจจะเดินเกมได้ช้าลง เพราะว่าไม่มี buff blue นั่นเองนะครับ ส่งผลให้คีร่าเนี่ยอาจจะย้ำบนรัวๆไม่ได้แล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้ก็มาเติมใน timing ที่มันควรจะเติมนะครับ แล้วก็โดนไปครับ ผมเนี่ยตัดสินใจว่าจะลองกลับไปงานนะ แต่พอมองอีกทีนึง damage เราน่าจะไม่พอนะครับ บวกกับเลือดเราเนี่ยโดนตีสองทีเนี่ย อ่าด้วย roam แล้วก็ mage เขาเนี่ยเราอาจจะแตกนะครับ ซึ่งไม่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราแตก หรือเราได้ kill roaming เขาแล้วเราแตกเนี่ย เราอาจจะเสียเวลาในการฟาร์มมากขึ้นไปอีกนะครับ ผมเลยมองไปที่การเอาตัวเองกลับมาฟาร์มให้ได้ก่อนนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าพอเราเป็นเกมตามเนี่ย การที่เราเข้าไปแล้วมันไม่ได้เนี่ย มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ลงนะครับ จังหวะนี้ก็ดึงตัวเองออกมาแล้วก็ฟาร์มต่อไปนะครับ บางคนน่ะไม่เข้าใจเกมนะครับว่าเอ้ยเอาแล้วทำไมเลนบนโดนโถมทำไม พี่แกไม่ขึ้นมาข้างบนล่ะเล่น jungle นะครับทำไมปล่อยให้โดนโถมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าถ้าผมขึ้นไปเนี่ย damage มันก็ไม่เพียงพอที่จะปิดฝั่งตรงข้ามครับบวกกับทีมเราเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถที่จะ save lane ตัวเองได้นะครับเป็นสจวตแล้วก็เป็นตีมี่นะครับพอที่จะ save lane ตัวเองได้เรียกง่ายๆว่าแบบอพอที่จะรักษาป้อมไว้ได้นั่นเองนะครับ save ในป้อมได้นะครับแต่ถ้าไปบวกกับเขาวัด damage กันต้นเกมเนี่ยผมมองว่า ต้นไม้นะครับ คีร่าเนี่ยมันแอบดูที่จะ เก่งกว่านะผมเลยเลือกที่จะมา ทำเลล่าแล้วก็เวทฟ้าวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดึงให้คีร่าเนี่ยค่อยๆจนลงนะครับแล้วเดี๋ยวพอเรารวยขึ้นเนี่ย damage เราเพียงพอเนี่ยเราค่อยกลับไปเล่นกับเพื่อนนะครับประมาณนั้น สถานการณ์ตอนนี้สองต่อหกผมยังไม่ได้เดินเกมอะไรเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้มีช่องให้ผมเนี่ยได้ตีป้อมกลางนะครับก็เลยทำการตีป้อมกลางไปก่อนเลย แล้วก็เราได้เท่าที่ได้นะครับไม่ฝืนนะครับจำไว้ว่าการเล่น Nakroth เนี่ยการที่เราแตกเนี่ย ไม่คุ้มมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะเสียเวลาฟาร์มแล้วก็เสีย timing ตัวเองด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแตกแล้วเราโดนเวทบูย้ำๆเนี่ยผมบอกเลยว่าจบเลยเล่นยากมากนะครับ โอเคเราได้รถถังนะจะบอกว่าการเคลียร์ wave เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมการเคลียร์ wave นะ อืมใครที่แบบว่ามองว่าแบบเออเราต้องได้ kill ดีเราต้องได้ kill เราอย่าไปสนใจ wave นะครับคือผมจะบอกว่าถ้าเราได้ kill นะครับ หนึ่งตัวอ่าเราอาจจะได้เงินสองร้อยเราเคลียร์ wave หนึ่ง wave เราก็ได้เงินพอๆกับ kill แล้วนะครับหรืออาจจะได้มากกว่าด้วยในบางสถานการณ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเคลียร์ wave สำคัญมากๆอย่าพลาดนะครับ ใครที่เล่น jungle แล้วจนแปลว่าคุณไม่ได้โฟกัสในการหาเงินนะครับ คุณโฟกัสแบบทีมมากเกินไปนะคือมันหลายอย่างหลายองค์ประกอบนะครับคือจะบอกว่าเอ่อหาเงินอย่างเดียวไม่โฟกัสทีมก็ไม่ได้นะครับโฟกัสทีมอย่างเดียวไม่หาเงินก็ไม่ได้นะครับ gank อย่างเดียวโดยที่แบบตัวเองจนอันนี้ก็คือไม่ได้นะครับ พอสุดท้ายพอเราจนแล้วอยู่ๆเกมพลิกขึ้นมาเราก็จะงงว่าเฮ้ยมันพลิกจากอะไรนะครับ ก็จะบอกว่าจากการเงินนั่นแหละนะครับเขาไปหาเงินมาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขามีเงินมันก็ชนะใช่ปะล่ะ คนที่เงินเยอะกว่านะแปลว่ามี item มากกว่าคนที่มี item มากกว่าก็แปลว่าได้เปรียบมากกว่านะครับต่อให้คุณจะ skill play โดดเด่นยังไงนะครับ คุณก็ไม่มี damage เพียงพอที่จะสู้กับฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเมื่อสถานการณ์คุณได้เปรียบเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือพยายามดึงจังหวะแล้วก็หา หา timing ออกไปหาเงินให้ได้นะครับอันนี้คือจุดสำคัญในการเล่นไม่ว่าจะเป็น jungle หรือว่าเป็น offlane ก็ตามหรือว่าเป็น carry ก็ตามนะครับคุณต้องพยายามเล่นแบบนี้นะครับถ้าเป็น mage เป็นอะไรเงี้ยก็พยายาม save lane ให้ได้เป็น carry ก็พยายาม save lane ให้ได้นะครับ แล้วจังหวะนี้มีคนโดดมาผมเห็นแล้วนะผมก็เลยไม่เข้าไปตรงนั้นนะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมเข้าไปตอนแรกเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงครับ แล้วจังหวะนี้ดึงตัวเองออกมาก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็ไม่ฝืนนะ คิกซี่บอกว่าบินมา <laughs> ผมเห็นแล้วนะครับ คือไอการบินมาแบบนี้มันก็ทำให้เราเติมเกมได้ไวนะครับ ถือว่าจะเป็น meta ในอนาคตได้เลยนะ เพื่อนๆอาจจะต้องแบบใช้การบินอย่างเงี้ยให้ได้นะครับ ไอแท่นกระโดดอ่ะ ก็พยายามยึกยักยึกยักนะครับ แล้วมันไม่ได้จริงๆนะ แล้วก็เนี่ยเก็บลงเข้าไปได้นะครับ จังหวะนี้ผมก็กลับไปลองปาดดูนะครับ แต่ว่ามันเหมือนจะ damage ไม่พอนะ มีคีร่ามาครับ ผมต้องออกนะ แล้วก็เหมือนจะมีคนแตกแทนหรือเปล่า โอเค เราได้คีร่ากลับมาด้วยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ผมมีส่วนร่วมกับเกมแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าบอกกันเงินตอนนี้ก็คือผมเงินก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ แล้วเริ่มจะมีบทบาทกับเกมมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ คือการที่เราแบบเห็นเพื่อนเราโดนโถม แล้วเราจะแบบ ไป gank lane นั้นเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้น ในบางครั้งมันไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เราต้องคำนวณด้วยว่า damage มันเพียงพอที่จะพลิกสถานการณ์ตรงนั้นได้ไหม ถ้ามันไม่พอให้เราทำอย่างอื่นที่มันพอจะเป็นไปได้มากกว่า เช่น เราอาจจะหาเงินเพื่อดึง damage ขึ้นมาไหม แล้วให้เพื่อนเนี่ยพยายาม save lane ถ้าเพื่อนไม่ save เราก็อาจจะ ไปทำอย่างอื่น ซึ่งถ้าเพื่อนโดนโถมแปลว่าเพื่อนเราเนี่ยเสียเปรียบถูกไหมครับ อาจจะสาม สี่ สาม สอง อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเกิด เราเอาตัวเองออกไปเล่นตรงอื่นเนี่ยเราก็จะได้เปรียบในตรงอื่นเหมือนกันนะครับ แปลว่าคือจำนวนผู้เล่นอ่ะมันห้าคนเท่ากัน ให้นึกภาพตามนี้นะครับ ห้า ห้า ถ้าเกิดเพื่อนโดนโถม แปลว่าเราก็จะมีพื้นที่ว่างในการเล่นตรงอื่นนะครับ แล้วจังหวะนี้ปาไปครับ เก็บคิกซี่มาได้ก่อน แล้วก็เก็บ roam เข้ามาได้ครับ
ส่งออกไปแล้ว
แล้วโยนไปพยายามจะเข้าไปนะครับ แต่ว่าอ่าเอลสูมี skill ออกนะ โอเคมาต่อกันครับ คือพอผู้เล่นห้าคนมันเท่ากันเนี่ย การที่แบบเขาโลไปฝั่งหนึ่งแปลว่าอีกฝั่งหนึ่งมันว่างไง ถูกไหม พอมันว่างเราทำอะไรได้อะ โอเค ถ้าเราไม่ได้ไปเติมเพื่อน เราทำอะไรได้ ให้ฝั่งตรงข้ามเสียเปรียบแล้วเราได้ประโยชน์ ถูกไหมครับ เราต้องนึกภาพแบบนี้ด้วย คือไม่ใช่ว่าแบบอ๋อเขา ไปออกันแล้วเราก็จะต้องแบบไปออเพื่อสู้ เออ คือมันเป็น มันไม่ใช่วิธีชนะวิธีเดียวนะครับ การแบบออไฟกันห้าห้าไม่ใช่วิธีชนะวิธีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตดูในแข่งหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย หรือใน rank สูงๆเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันนะครับ แบบชัดเจนว่า เอ้ย เราจะต้องไปเคลียร์ wave หรือเราจะต้องไปเล่นแบบนี้นะ แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใน rank ก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วจังหวะนี้ผมดูอยู่ครับ แล้วผมน่าจะปาดได้ครับ เรียบร้อยเก็บไปสองครับ แล้วก็คิกซี่ได้มาครับ จังหวะนี้ก็เป็นช็อตที่เราฟาร์มมาทั้งเกมเพื่อพลิกสถานการณ์ในจังหวะนี้ครับ และหลังจากนี้ สถานการณ์จะเปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะว่าผมมีเงินมากพอจากการ kill สามตัวเมื่อกี้นะครับ
เลนกลางของเรา
เงินเรียกได้ว่าดีดมาเป็นพันเลยนะ จาก fight เมื่อกี้นะครับ ส่งผมให้ผมแบบดึง map ได้อะไรได้นะครับ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มรู้ความอันตรายของ Nakroth แล้วนะจากตอนแรกไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรอ๋อแล้วโดนเอลสูยิงครับแล้วจังหวะนี้ต้องโยกหลบโอเครอดมาได้นะครับ คือตอนแรกอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เห็นเราในสายตาก็คือ Nakroth ไม่ได้ทำเกมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่อยู่ๆ Nakroth มา ปุ้งปุ้งแล้วก็เด่นขึ้นมาเลยเป็นเพราะเราฟาร์มเงินมานะครับแล้วก็ดึงจังหวะหาโอกาสเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์อยู่นั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรนะครับ คือเกมตามมันไม่ใช่วิธีการที่แบบเราจะต้องไป group fight เพื่อจะเพื่อจะชนะใช่ไหมแต่เราต้องหาพื้นที่แล้วหาเงินเพื่อให้การเงินของเราอ่ะมันสูสีกับฝั่งตรงข้ามหรือ มากพอที่จะมีของ damage เพื่อที่จะปิดฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ใช่ว่าการ group fight มาเช่นฝั่งตรงข้ามเลือกตัวต้นเกมมาเราเลือกตัวกลางเกมมาแล้วเราจะไป group fight เพื่อจะชนะตัวต้นเกมมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ก็อยากให้เพื่อนมองตรงนี้ด้วยนะครับ เราเกมตามมาทั้งเกมนะครับแล้วผมไปพลิกสถานการณ์จากช็อตเมื่อกี้มาได้นะครับจังหวะที่ผมจะเอาคีร่านะแล้วโดนงัดพอดีครับแต่เหมือนผมเนี่ย ปาดไม่ติดหรือว่าแบบปาดไม่คีก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ทำให้ปิดคีร่าไม่ได้ทั้งที่หน้าปิดได้มากๆแล้วผมก็ไม่เห็นกิกซี่ที่จะยืนตรงนั้นด้วยนะครับแต่พอเขาจ่าย skill ไปหมดแล้วนะครับส่งผลให้ เพื่อนเราเนี่ยอ่าเรียกได้ว่าได้สวนนะครับแล้วก็เลนล่างเขาต้องไปรับเลนด้วยเห็นไหม นะครับสจวตดันได้สวยนะแล้วก็จังหวะนี้เพื่อนเราพยายามเล่นนะครับ พยายามเล่นนะ แล้วก็ได้ไหมได้มาด้วยนะครับ เรามี Vanguard ด้วยนะผมคิดว่าสถานการณ์นี้อาจจะจบบ้านได้นะครับ โอเคแบบนี้น่าจะจบแล้วแหละ ก็เดี๋ยวสรุปให้ทีนึงนะครับคือเวลาที่เป็นสถานการณ์เกมตามนะครับ carry เราโดนโถมอะไรทำนองนี้นะครับถ้ามันปิด damage ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องไปทำเลน carry นะครับพยายามแบบสกัดตัวที่จะไปทำ carry ก็คือ jungle เขาเช่นผมไปตัด blue นะครับประมาณนี้นะครับส่งผลให้เพื่อนเราเนี่ยไม่ได้โดนโถมแบบ หนักไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอเรามีเงินมากพอหรือ split lane ได้หรือดึงจังหวะได้นะครับหาจังหวะพลิกสถานการณ์ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการเล่น Nakroth เกมตาม carry โดนโถมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆครับ จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแทบไม่มี damage เลยตอนนี้ แต่ก็นะพลิกสถานการณ์ให้เพื่อนได้นะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย